ເອີ ຫົວໜ້າສຶກສາໃຫຍ່ເພິ່ນໄປລະ ແຕ່ວ່າຊົ່ວໂມງນີ້ຊິເຂົ້າຮ່ວມວົງສອນສຶກສາພົນລະເມືອງ
Zombie Apocalypse.
มอต้นลำจันแล้วก็มอซอทั่วมาร่วมวงสอนอาขอชมเชยเนาะ ก่อนอื่นหมดก็สิแนะนำชื่อเนาะอาจารย์ชื่ออาจารย์คำพันธ์ สุวรรณศรีเนาะ เอาบัดนี้ มาเข้า สู่บทเรียนเฮาเนาะเฮาเรียนฮอดบทที่เท่าใดแหละ บทที่เจ็ดมีหยังถามบ่ คันบ่มีอาจารย์สิถามเนาะ คำถาม มูลเสื้ออันดีงามของชาติเฮาแม่นหยังเนาะ
แล้วเบิ่งข้ออื่นไปนำเด้อมามื้อหน้าให้มันตอบข้อใหม่เลย หลังจากเลิกนี่บางเอาพอเขาไปเฮ็ดหยัง หดดอกไม้เด้อ ดอกไม้หน้าห้องของเฮานี่ อนามัยหน้าห้องหลังห้องแล้วบ่ได้มีเจี้ยแล้วก็ เก็บเนาะ เอา เอาเชิญเชิญแขกก่อนเด้อ
ຮຽນອາຈານຂໍຕອບ ມູນເຊື້ອອັນດີງາມຂອງຊາດເຮົາແມ່ນມູນເຊື້ອ ຕໍ່ສູ້ພິລາອາດຫານເດັດຂາດບໍ່ຍອມຈຳນົນ ມູນເຊື້ອສາມັກຄີປອງດອງການເປັນ ເປັນເອກະພາບ ມູນເຊື້ອອົດທົນຜ່ານຜ່າ ຄວາມຫຍຸ້ງຍາກ ແລະ ດຸໝັ່ນໃນການທຳມາຫາກິນ ມູນເຊື້ອທາງດ້ານຫົວຄິດປະດິດສາດທາງດ້ານວັດທະນະທຳ ມູນເຊື້ອໂອບເອື້ອອາລີ ຍິ້ມແຍ້ມເບີກບານ ແລະ ກະຕັນຍູຮູ້ບຸນຄຸນ
ขอบใจคือบ่ โอ้เนาะ นะผ่าน น้องตอบมากับอาจารย์ก็ยินดีนำเนาะอาจารย์สรุปสรุปคืนเนาะ มูลเสื้ออันดีงามของชาติเฮาแม่นหนึ่ง มูลเสื้อสามัคคี ปองดองต่อสู้บ่ยอมจำนนเนาะ สอง มูลเสื้อ ต่อสู้พิลาดหารบ่ยอมจำนน สามมูลเสื้อ มีหัวคิดประดิษฐ์ศาสตร์ ທາງດ້ານວັດທະນະທຳ ສີ່ ມູນເຊື້ອໂອບເອື້ອອາລີ ຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສ ຫ້າ มูลเชื้อ อดทนผ่านผ่าความยุ่งยากและดุหมั่นทำมาหากินเนาะ บาดนี้มาเข้าสู่บทเรียนเฮาเนาะบทที่แปด
ອັນນີ້ກໍແມ່ນກຸ່ມວິຊາການ ວິຊາການໃຫຍ່ແລ້ວນະ
ผู้นี้ผู้นี้แห่งใหญ่
ມາມື້ນີ້ມີວິຊາຫຍັງແດ່
ອັນມາມື້ນີ້ກໍມາຢ້ຽມໂຮງຮຽນລຳບອງ ມີວິຊາພາສາອັງກິດ ແລະກໍວິຊາອັນສຶກສາພົນລະເມືອງ
ເອີ ສອງວິຊາເນາະ
ໂດຍ
ດຽວນີ້ເຂົ້າແລ້ວ
ເຂົ້າແລ້ວວິຊາໜຶ່ງ
ຍັງອີກວິຊາໜຶ່ງ
ຍັງວິຊາໜຶ່ງ
ຍັງວິຊາຫຍັງ?
ສຶກສາ ເຂົ້າໄດ້ສຶກສາ
ນີ້ເພິ່ນເພິ່ນເຂົ້າແລ້ວນະຫາໄປບັດນີ້
เริ่มวิชาการ
ຫຼືວ່າລວມຖອດຖອນບົດຮຽນທາງດ້ານວິຊາການໃນວິຊາພາສາພາສາອັງກິດ
ຂໍຮຽນຄະນະປະທານທີ່ປະຊຸມ
ແລະກໍພາສາວິຊາສຶກສາພົນລະເມືອງ
ແລກປ່ຽນບົດຮຽນເນາະ ຖອດຖອນບົດຮຽນນຳກັນ ກໍກ່ອນອື່ນກໍຂໍຊົມເຊີຍອາຈານ ອ່າ ອາຈານຫຍັງກໍ
ສິງທອງ
ເອີ ຂໍຊົມເຊີຍອາຈານສິງທອງເນາະ ສິ່ງທີ່ເພິ່ນເຮັດໄດ້ນະ ອ່າ ແຕ່ບິດນີ້ເນາະ ຢາກຊົມເຊີຍເພິ່ນບົດສອນໃນການກະກຽມເພິ່ນ ເພິ່ນກໍກະກຽມມາດີຢູ່ເນາະ ແລ້ວກໍໃຫ້ນັກຮຽນມີສ່ວນຮ່ວມนั่นแหละ ດຶງດູດນັກຮຽນໃຫ້ມີສ່ວນຮ່ວມກັບເພິ່ນ ກໍໄດ້ດີຕົວນັ້ນເນາະ ເພິ່ນກຳນົດໃຫ້ເຮົາອັນບົດສອນແບບແບບ ยู บี ດີ ເນາະອາຈານ ຕົວນີ້ອາຈານກໍຮູ້ແລ້ວວ່າແບບ ยู บี ดี
ມັນນຳໃຊ້ບໍ່ໄດ້
ເອີເອີຕອນນັ້ນແຫຼະເນາະ
ນັກຮຽນແບບສອນໄປສອນມານັກຮຽນງົງ ແບບມັນຕີກັບໄປກັບມາແບບເຮັດໃຫ້ນັກຮຽນສັບສົນຫັ້ນນະ ກໍເລີຍວ່າ
ແບບໃຫ້ເຮັດແບບ ยู บี ดี นะ ເພິ່ນໃຫ້ເຮັດແບບນັ້ນເນາະ ແຕ່ໂຕນີ້ໂຕເຈົ້າບໍ່ທັນເຂົ້າໃຈໂຕນີ້ເນາະ ແຕ່ຂ້ອຍກໍບໍ່ທັນ ຄັນວ່າບໍ່ທັນເຂົ້າໃຈລະອຽດປານໃດ ແຕ່ເຮົາມາແລກປ່ຽນຮຽນນຳກັນເນາະ ເຮົາ ຕົວນີ້ໃຫ້ນຳຫຼັງກໍໄດ້ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ມາແລ້ວເຮົາຈຶ່ງສຶກສານຳຫຼັງເລີຍເນາະ
ยู บี ดี ก็
ແບບ ยู บี ดี
ກໍເຄີຍແຕ່ງຄືກັນ ເຄີຍແຕ່ງແລ້ວ
ມີແຕ່
ແຕ່ວ່ານຳໃຊ້ມັນບໍ່ຢາກເຂົ້າປາກ ຄືວ່າບໍ່ກ່ຽວນຳໃຊ້ມັນເຂົ້າໃຈບົດສອນເນາະ
ແລະນັກຮຽນມັນກໍເຂົ້າໃຈກັນໄປເລີຍບັດນີ້ເນາະ ມັນບໍ່ຖື ອັນນັ້ນກໍອັນໜຶ່ງ ອັນທີສອງກໍເລື່ອງ ເລື່ອງເຂົາເອີ້ນວ່າທ່າທາງເນາະ ແລ້ວກໍການການການຢູ່ໃນຫ້ອງ ເຮົາມີແຕ່ຢາກລີ້ຢູ່ໃນຫ້ອງໃນໂຕະ ເນາະ ແມ່ນບໍ່ ຜູ້ເຂົ້າໄປອ່ະ ມີແຕ່ຢາກຢູ່ແຕ່ໃນໂຕະເລີຍ ນັກຮຽນມັນເລີຍໄດ້ແຕ່ແຈ້ນັ້ນ ມາແຈ້ທາງນີ້ແຫຼະ ມັນມັນບໍ່ໄດ້ ເຂົາผัดบางคนก็สนใจและอาจารย์บ่ได้ย่างมาจากเถื่อ อาจารย์ผัดลี่อยู่แจ้ผู้สันว่าเนาะ ก็อยากให้ปรับปรุงตัวนี้ให้คันว่าเฮาอ่านคำศัพท์ก็อยากให้เฮามายืนอยู่ทางกลางโลด ยึ่งให้เขาเบิ่ง แล้วก็อยากติอีกอันหนึ่งคือเจี้ยเฮาก็ใหญ่อยู่เนาะ คำศัพท์หั้นนะ เอาหมดนี่ซะ บ่เอา
คืออันอาจารย์เพิ่นสอนก็ดีอยู่นะก็ดีเนาะเพิ่นดีนำใดและยังอยากขาดแต่ตัวเสียงเออสำเนียงเสียงนี่บางทีนักเรียนมันอ่านนำหลังหั้นนะ
สับสนบาดนี้เอาไปเอามาอาจารย์ก็สับสนคือกันเอาแล้ว <laughs> บาดนี้ก็เลยว่าโอ้ยบ่ได้ดอกว่า
แบบว่าเฮามันเฮายังบ่ถนัด
พอและแบบเฮาสอนน่ะนะ
แต่เฮาบ่เฮ็ดแบบ ยู บี ดี นี่ก็บ่บ่ได้ว่าว่า
การที่เราไปฝึกอบรมมาปานใดเนาะแต่ก็ไม่บรรเทาบรรทัดหั้นนะก็อยากให้นำใช้และคันเลี้ยวเข้าสู่บทเรียนก็บ่บ่อยากทันปานใดบ่มี เวลาเราอันความดุมันเนาะความดุมันนี่แม่นหยังเราต้องถามนักเรียนก็ได้บ่จำเป็นว่าเอาแผนวาดเอาหยังก็ได้หรือว่าเอาแต่ละอันคนตื่นมาเนาะกิจกรรมของเขาแต่ละเช้ามันสิบ่คือกันดอกเนาะลางคนมันก็นอนหรือกินข้าวโลดลางคนมันตื่นมามันก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายอย่างเฮ็ดเขาสิเอาตัวนี้เป็นแรงจูงใจก็ได้ แต่หากเราบ่มีแต่ตั้งคำถามอ้าวว่ามื้อนี้ความดุมันภาคเพียรนะตอบดูพวกน้องเขาก็ตอบโลดกับคันสรุปก็สรุปว่าผ่านการเรียนมามื้อนี้อาจารย์อยากให้พวกน้องกำได้แบบนี้และนักเรียนบ่ได้บ่ได้บ่ได้อันเฮ็ดหยังเลย <laughs> มีแต่สรุปเอง <laughs> ก็เบิดเท่านี้แหละ
เนาะอ่าก่อนอื่นเรียนที่ประชุมเนาะสำหรับข้าพเจ้าเองนี่เขาร่วมวงสอนอาจารย์คำพันธ์ <coughs> คือว่าจุดดีก็มีหลายคือว่าอันยังเพิ่มเติมก็มีอยู่เนาะยกตัวอย่างว่าการเลี้ยวเข้าสู่บทเรียน <coughs> คืออาจารย์อันเวียงว่าเมื่อกี้นี่แหละเฮาอยากเลี้ยวเข้าสู่บทเรียนนี่เฮาสิเลี้ยวอันยกตัวอย่างเฮาสอนหัวข้อว่า ความดุมั่นและการประดิษฐ์สร้างเนาะเจ้าสิเลี้ยวเข้าเจ้าต้องเข้ามาถามนักเรียนว่า อ่า ทุกๆมื้ออ่ะพวกน้องอันเฮ็ดเวียกหยังซอยอันพ่อแม่แต่ละคนอ่าอย่างตัวอย่างจะอยากเลี้ยวหั้นนะยกตัวอย่างบัดสิบางคนก็สิว่าว่าตักน้ำบางคนก็สินึ่งข้าวปลูกผักเนาะ
เนาะขาดกันระหว่างครูกับนักเรียนเอาไปเอามาเลยนักเรียนนี่เป็นนายครูครูอาจารย์นี่เป็นผู้ยัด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 ให้มีแต่ว่าเออบ่ทันได้วัดแล้วก็เชิญเชิญแขกเนาะแล้วก็ตัวหนึ่งหันกับตัวเวียกบ้านจะบ่ได้เวียกบ้านจะบ่ได้
เราบ่ได้วัด
เออเราบ่ได้วัดแล้วจะเลยบ่มีเวียกบ้านแทนที่บทสอนเฮาแต่งสองชั่วโมงเนาะเฮา
เพราะ ຍັງບໍ່ທັນມີປະສົບການ ທາງດ້ານ
เออตัวตัวนั้นแล้วตัวหลักๆตัวนั้นแล้ว
ກັນແບບ ຊີ້ເນາະ ຖືວ່າດີຫັ້ນແຫຼະ ກໍຕື່ນເຕັ້ນ ເລື່ອງຕື່ນເຕັ້ນນີ້ຕື່ນຢູ່ແລ້ວ
ແນວມັນດອກ
ມັນຫາກມີ ເຂົາວ່າຊິບໍ່ຕື່ນ ບັດເຂົາຮອດຫ້ອງມັນຫາກຕື່ນ
โอ้ย ตื่นได้หมู่มานั่งเบิ่งเฮาตื่นได้
ผมไปสังเกตก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ກໍຕື່ນ ບໍ່ຕື່ນ
ก็สิบ่ได้เว้าหลายหั้นแหละ ลืมหมดเข้าไปเลย มีแต่เท่านั้นแหละ
แสดงความฮักแพงบรรดาครูอาจารย์ทั้งหมด ข้าพเจ้าก็ในนามวิชาการกลุ่มและอยากขอ อ่ามีความเห็นแลกเปลี่ยนนำ อ่าในการขึ้นเข้าร่วมสอนอยู่มตอลำบองมื้อนี้เนาะและท่านผ่านการประกอบของบรรดาครูอาจารย์สองสามโรงเรียนที่เข้าร่วมมันก็เห็นดีนำแล้ว แต่ว่าข้าพเจ้าอย่างเน้นหนักตื่มว่าผู้ที่ฝึกสอน เนาะ จะมีวิชา
ใบเลยติ
กินข้าวบ่แซ่บบ่แม่นางหวานนี่
โอ้ยอยากให้อาจารย์ Sy art ถ่ายรูปจนขอยกินข้าวแล้วบ่เด้เดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม
อืม อืมกล้วยปลาเนี่ย
แซ่บหลาย
หลังจาก ส่องแสงอันน่ะถอดถอนบททำบทเรียนนำกันแล้วก็
เพียงคอเว้ย
มาร่วมพระเข้าสามัคคีแล้วบัดนี้ อ่า มาร่วมพระเข้าสามัคคี
ก้อยปลา
มีหลายอันหลายแนว
พี่น้องทั้งแม่มีหมด
อ่า ถือว่า คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สิได้พักไปกินข้าวกินน้ำร่วมพระเข้าสามัคคีนำครูอาจารย์ กลุ่มหาเฮาแล้วเนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูด
อืม